การแพทย์ไทยก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพให้แก่ประชาชน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดตั้งศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงขึ้น เพื่อเป็นพลังสำคัญในการวิจัย พัฒนา และผลิตนวัตกรรมการแพทย์สู่มาตรฐานสากล ศูนย์แห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนานวัตกรรมด้านการแพทย์ขั้นสูง และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจสุขภาพของประเทศ ผ่านการวิจัย พัฒนา ผลิต และการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในมาตรฐานและความปลอดภัย รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศในเวทีโลก อาคารศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง ได้รับการออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานสากล ด้วยข้อกำหนดของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยเริ่มปรับปรุงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันได้รับรองเป็นสถานที่ผลิตยาแผนปัจจุบันจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างเป็นทางการ ภายในประกอบด้วยห้องปฏิบัติการที่สะอาด ปลอดภัย และทันสมัย ครอบคลุมกระบวนการตั้งแต่วิจัย พัฒนา การผลิตเพื่อการวิจัยเชิงคลินิกไปจนถึงการผลิตในระดับอุตสาหกรรม ด้วยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมขับเคลื่อนงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ของชาติ ที่ผ่านมาศูนย์ได้ร่วมผลักดันงานสำคัญหลายด้าน อาทิ การพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์เซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับรักษาโรคมะเร็ง Natural Killer Cells หรือ เอ็น เค และผลิตภัณฑ์ ดี ซี ซี ไอ เค ที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคเอกชน เพื่อจุดมุ่งหมายในการผลิตและการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพในระบบสาธารณสุขไทย การพัฒนาผลิตภัณฑ์เซลล์บำบัดสำหรับโรคจากสภาวะเสื่อม Mesenchymal Stem Cells หรือ เอ็ม เอส ซี ตลอดจนการวิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์ขั้นสูง ที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในระบบสาธารณสุขของประเทศ ในอนาคต ศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง จะเป็นเวทีสำคัญของความร่วมมือทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับนานาชาติ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการแพทย์และเศรษฐกิจสุขภาพที่ยั่งยืน นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการสร้างความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจ ศูนย์ผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมแล้วที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนสุขภาพไทยสู่มาตรฐานสากล